ยินดีต้อนรับคณะกรรมการนิเทศติดตาม ตรวจสอบและประเมินผลการจัดการศึกษา ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของโรงเรียนบ้านโคกสูง หนึ่ง ด้านการพัฒนาทักษะการอ่าน การเขียนภาษาไทย ในโรงเรียนมีข้อมูลนักเรียนที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้เป็นรายบุคคล มีข้อมูลเปรียบเทียบจำนวนนักเรียนที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ มีโครงการพัฒนาผู้เรียนเพื่อพัฒนาทักษะการอ่าน การเขียนภาษาไทย สอง ด้านการจัดการศึกษาเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา โรงเรียนมีแผนพัฒนาคุณภาพผู้เรียนที่ชัดเจน สนับสนุนส่งเสริมการอบรมพัฒนาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติงาน มีการวิเคราะห์หลักสูตรสถานศึกษาตามกลุ่มสาระการเรียนรู้ มีแผนพัฒนาคุณภาพผู้เรียนที่ชัดเจน มีการใช้สื่อนวัตกรรมการสอนและเทคโนโลยีในการสอนตามมาตรฐานการเรียนรู้ สาม การพัฒนาการจัดประสบการณ์ระดับปฐมวัย โรงเรียนบ้านโคกสูงมีการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล จัดบรรยากาศในชั้นเรียนโดยมีมุมประสบการณ์เพื่อส่งเสริมพัฒนาการเด็ก มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมผู้เรียน ด้านกระบวนการ Active Learning ใน หก กิจกรรมหลักคือ หนึ่ง กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ สอง กิจกรรมเสริมประสบการณ์ สาม กิจกรรมสร้างสรรค์ สี่ กิจกรรมกลางแจ้ง ห้า กิจกรรมเสรี และ หก กิจกรรมเกมการศึกษา โดยครูผู้สอนใช้สื่อ ไอ ซี ที ในการส่งเสริมพัฒนาการเด็กให้หลากหลายและเหมาะสมกับวัย มีการจัดทำสื่อนวัตกรรมการสอนที่ส่งเสริมพัฒนาการเด็กให้มีความรู้พื้นฐานตามหลักสูตร เพื่อสร้างรอยเชื่อมต่อระหว่างการศึกษาประถมวัยสู่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง สี่ ด้านการดูแลช่วยเหลือและคุ้มครองนักเรียน มีองค์ประกอบดังนี้ หนึ่ง การบริหารจัดการดูแลช่วยเหลือและคุ้มครองนักเรียน โรงเรียนจัดทำนโยบายการดำเนินงาน ให้ข้อมูลสารสนเทศของสถานศึกษาเกี่ยวข้องกับการดูแลช่วยเหลือและคุ้มครองความปลอดภัยของนักเรียน สอง การสร้างความปลอดภัยให้แก่นักเรียน ส่งเสริมการเดินทางมาโรงเรียนด้วยความปลอดภัยและเสริมสร้างความรู้เกี่ยวกับโรคไวรัสโคโรนา สองพันสิบ สิบเก้า สาม การจัดการเรียนรู้ โรงเรียนมีการบูรณาการหลักสูตรสถานศึกษา สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา โดยออกแบบหน่วยการเรียนรู้และใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับสถานการณ์ สี่ การคุ้มครองนักเรียนที่สอดคล้องกับสถานการณ์ โรงเรียนมีการสร้างระบบเครือข่ายการคุ้มครองนักเรียน สร้างความรู้ความเข้าใจในการป้องกันโรคติดต่อในสถานศึกษา ห้า ด้านการติดตามเด็กตกหล่นจากการศึกษา โรงเรียนมีการสำรวจประชากรวัยเรียนในเขตพื้นที่บริการของสถานศึกษา ติดตามเด็กที่ตกหล่นและออกกลางคัน หก การส่งเสริมนิเทศติดตามและประเมินผลการดำเนินงาน การดูแลช่วยเหลือและคุ้มครองนักเรียน โรงเรียนมีการพัฒนาครูให้มีความรู้ ความเข้าใจ และตระหนักในการดูแลคุ้มครองนักเรียน การนิเทศติดตามการดำเนินงาน ดูแลช่วยเหลือและคุ้มครองนักเรียนอย่างเป็นระบบ ห้า การประเมินประสิทธิภาพการจัดการเรียนการสอนของครู โรงเรียนมีการจัดการเรียนรู้ที่กำหนดเป้าหมาย คุณลักษณะ ผู้เรียนทางด้านความรู้ ทักษะ กระบวนการ จัดทำแผนจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด สมรรถนะสำคัญ และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ใช้วิธีสอน เทคนิคการสอนที่หลากหลาย เลือกใช้สื่อแหล่งการเรียนรู้และเทคโนโลยีที่หลากหลาย เหมาะสม ใช้วิธีวัดผลเครื่องมือประเมินที่หลากหลาย จัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามแผนจัดการเรียนรู้ ใช้วิธีการสอน สื่อ แหล่งเรียนรู้ เทคโนโลยีที่เหมาะสม ครูให้คำแนะนำปรึกษาแก้ไขปัญหาแก่ผู้เรียน ทำให้ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะ กระบวนการ ชิ้นงานและผลงานของผู้เรียน สอดคล้องกับมาตรฐานและการเรียนรู้ตัวชี้วัด สมรรถนะสำคัญและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ผู้เรียนระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน อ่านออกเขียนได้ เหมาะสมตามระดับชั้น ในระดับดีขึ้นไป ผู้เรียนระดับการศึกษาปฐมวัยมีความพร้อมในระดับดีขึ้นไป ผู้เรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ คุณธรรมพื้นฐาน และความกตัญญู ระดับดีขึ้นไป และได้รับการส่งเสริมพัฒนาการตามศักยภาพ หก การนิเทศภายในโรงเรียนของผู้บริหารโรงเรียน โรงเรียนมีโครงการนิเทศภายในโรงเรียนหรือนิเทศการสอน สอดคล้องกับปัญหาและความต้องการ โดยใช้หลักการมีส่วนร่วมจากผู้ที่เกี่ยวข้อง ใช้วิธีนิเทศภายในโรงเรียน สอดคล้องกับความแตกต่างระหว่างบุคคล ใช้วิธีพัฒนาครูได้เหมาะสม ครอบคลุมภารกิจ เป้าหมายที่กำหนด ใช้วิธีการและเครื่องมือประเมินผลการนิเทศที่หลากหลาย มีการพัฒนาครูโดยใช้วิธีการที่หลากหลาย มีการประเมินแผนการจัดการเรียนรู้ ประเมินการจัดการเรียนรู้หรือสังเกตการสอนของครูทุกคนอย่างสม่ำเสมอ อย่างน้อยภาคเรียนละหนึ่งครั้ง ประเมินแบบวัด แบบสอบถาม แบบทดสอบ แบบประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู ให้คำแนะนำ คำปรึกษา แก้ไขปัญหา นำผลไปพัฒนาครูอย่างเป็นระบบ ทำให้ครูมีแผนจัดการเรียนรู้สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด สมรรถนะสำคัญ และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ครูจัดการเรียนรู้ตามแผนจัดการเรียนรู้ ใช้แผนพัฒนาทักษะการอ่านออกเขียนได้ ใช้แผนการพัฒนาคุณลักษณะที่พึงประสงค์ คุณธรรมพื้นฐาน และความกตัญญู ใช้แผนการพัฒนาผู้เรียนตามศักยภาพที่มีประสิทธิภาพ ขอขอบพระคุณคณะกรรมการนิเทศติดตาม ตรวจสอบและประเมินผลการจัดการศึกษา ขอบพระคุณค่ะ